โรงเรียนบ้าน Namafueang สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ณ วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 มีนักเรียน 409 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 25 คน ปัจจุบันมีนักเรียนโรงเรียนบ้านนาอ่าง มาเรียนรวม 8 คน ครูและบุคลากร 2 คน มีนายมงกุฎจำนงนิตดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวณัชชานันท์สุทธิแพทย์ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน จากการที่โรงเรียนต้องปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนเกิดภาวะถดถอยทางการเรียน หรือ learning loss ถึงวันนี้แม้ภาวะวิกฤตยังไม่สิ้นสุด แต่การศึกษาต้องดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด โรงเรียนบ้าน Namafueang จึงต้องสร้างความพร้อมให้เกิดท่ามกลางความเสี่ยง โดยถือว่า โอกาสมีให้ผู้แสวงหาเสมอ แม้ในยามวิกฤต การดำเนินงานของโรงเรียนบ้าน Namafueang ตามนโยบาย Quick Policy ทั้ง 10 เรื่องของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ เรื่องที่ 1 การน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้ดำเนินการปลูกฝังด้านการฝึกทักษะอาชีพ ตามกิจกรรมของศูนย์เรียนรู้พอเพียงของโรงเรียน เพื่อสร้างให้นักเรียนมีทักษะในการทำงาน มีอาชีพสุจริต และมีรายได้ระหว่างเรียน รู้จักทำงานเพื่อชุมชนด้วยจิตอาสา ปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ตามนโยบาย สอนนักเรียนให้ฮู้จักความ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งในระหว่างปิดภาคเรียนนั้น ครูยังคงติดตามการปฏิบัติตัวของนักเรียนทุกคนที่ช่วยงานพ่อแม่ผู้ปกครองและชุมชนเท่าที่จะช่วยได้ เรื่องที่ 2 การเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนได้ผนวกวิชาประวัติศาสตร์ เข้าในรายวิชาเพิ่มเติมของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ความเป็นมาของชุมชน ท้องถิ่น สังคม และประเทศชาติตามบริบทของพื้นที่ เรื่องที่ 3 การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนได้ให้ความรู้และความเข้าใจในความเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้อง มีการเลือกตั้งสภานักเรียน เพื่อทำหน้าที่ช่วยงานกิจการนักเรียน เช่น การดูแลนักเรียนด้วยกันเอง การทำกิจกรรมตอบแทนสังคม เรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำที่ดีในอนาคต และเป็นโซ่ข้อกลาง ระหว่างการทำกิจกรรมของครูกับนักเรียน เรื่องที่ 4 การจัดการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนมีนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน 79 คน มีการจัดการเรียนรู้แบบ Montessori Waldorf และ High Scope โดยนำจุดดีแต่ละวิธีการมาบูรณาการร่วมกันอย่างลงตัว มีโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการชวนน้องเล่านิทาน สานฝันรักการอ่าน เพื่อเสริมสร้างทักษะทางสติปัญญาและสังคมแก่เด็กทุกคน เรื่องที่ 5 Active Learning โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารโดยใช้ PLC ในการขับเคลื่อนผ่านกระบวนการ Lesson Study หรือ LS โดยจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ตามธรรมชาติวิชา โดยเน้นผู้เรียนให้รู้จักการแสวงหาความรู้ และทักษะตามแบบฉบับและความถนัดของตน เรื่องที่ 6 พาน้องกลับมาเรียน ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนไม่มีนักเรียนที่ออกกลางคัน จึงไม่มีปัญหาในระบบ แต่โรงเรียนก็ได้ให้คำแนะนำนักเรียนที่ตกหล่นนอกระบบ และจบการศึกษาภาคบังคับ ให้มีทางเลือกในการศึกษาต่อหรือทำงานอย่างถูกต้อง เรื่องที่ 7 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการตามแนวทาง โดยมีโรงเรียนบ้านนาอาบมาเรียนรวม ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 โดยมารวมทั้งครูและนักเรียน ปัจจุบันมีนักเรียน 7 คน และมีครู 1 คน เรื่องที่ 8 Learning Loss โรงเรียนได้ดำเนินการสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่มีปัญหา โดยมีการคัดกรองประเด็นปัญหาที่นักเรียนถดถอย แบ่งกลุ่ม และสอนเสริม เช่น การใช้ Green Pad เสริมเรื่องพยัญชนะ สระ การผสมคำพื้นฐาน การเน้นอ่านคล่อง เขียนคล่อง การใช้วิธีการบันได 6 ขั้น ในการสอนอ่านแบบทักษะขั้นสูง การร่วมมือกับผู้ปกครองที่บ้านในการดูแลทักษะการอ่านเขียน ทักษะการสื่อสาร ทักษะการทำงาน ทักษะทางสังคม และทักษะการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียน เรื่องที่ 9 RT NT ONET โรงเรียนมีผลการประเมิน ONET อยู่ในระดับปรับปรุง ส่วน RT และ NT อยู่ในระดับน่าพอใจ เรื่องที่ 10 ความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง เยี่ยมบ้าน เพื่อให้ทราบปัญหาและนำมาหาวิธีการแก้ไขร่วมกับผู้ปกครอง พยายามจัดสิ่งแวดล้อมต่างๆ ให้โรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สองที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อให้นักเรียนรู้สึกอบอุ่นและสบายใจทุกครั้งที่มาโรงเรียน มีการนิเทศติดตามกระบวนการ Lesson Study LS ทั้งในห้องเรียนและผ่านแพลตฟอร์มที่กำหนดร่วมกันอย่างกัลยาณมิตร เช่นการติดตามการเรียนรู้แบบ Active Learning และทักษะการอ่านขั้นสูง แบบบันได 6 ขั้น พร้อมได้รับประกาศนียบัตรรับรอง การประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษา จากสมศรอบที่ 4 เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน สำหรับส่วนการดำเนินงานก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้าน Namafueang ได้ดำเนินงานตามแนวทาง Prop Plus หรือพร้อมบวก โดยมีแนวทางดังนี้ 1. Policy Plus หรือพร้อมด้านนโยบาย โรงเรียนพร้อมสานต่อนโยบาย Quick Policy ทั้ง 10 เรื่อง และนโยบายอื่น ๆ ของกระทรวงศึกษาธิการ 2. School Plus หรือพร้อมด้านสถานที่ โรงเรียนจัดสิ่งแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน น่าเล่น 3. Staff Plus หรือพร้อมด้านทีมงาน โรงเรียนจัดครูที่เหมาะสมในการสอนประจำทุกชั้นเรียน ทุกหน้าที่ ทุกความต้องการ 4. Courses Plus หรือพร้อมด้านหลักสูตร โรงเรียนมีหลักสูตรที่ส่งเสริมนักเรียน ให้มีทักษะสู่สังคม พร้อมเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพในอนาคต 5. ICT Plus หรือพร้อมด้านสื่อและเทคโนโลยี โรงเรียนมีสื่อและอินเทอร์เน็ตที่พร้อมส่งเสริมให้ครูและนักเรียน เรียนรู้แบ่งปัน ทักษะไปพร้อมๆกัน 6. Healthy Plus หรือพร้อมด้านโภชนาการที่ส่งเสริมนักเรียนให้มีสุขภาพแข็งแรงตามวัย มีอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ นมมีคุณค่า เพียงพอกับทุกคน 7. Safety Plus หรือพร้อมด้านความปลอดภัยและสะดวกสำหรับทุกคนที่เข้ามาโรงเรียนบ้าน Namafueang 8. Learning System Plus หรือพร้อมด้านการจัดการเรียนรู้โดยใช้ PLC ขับเคลื่อนโดย LS ผ่าน Active Learning และการนิเทศหนุนเสริมจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้าน Namafueang มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการสร้างพลเมืองตื่นรู้ และสร้างสมรรถนะทั้ง 6 ด้าน ให้เกิดในตัวผู้เรียน ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่เป็นกำลังใจในการพัฒนามาโดยตลอด นโยบายทุกด้านจะนำสู่การปฏิบัติที่ทุ่มเท ใส่ใจ และเห็นผลเป็นรูปธรรม เพื่อการศึกษาของชาติที่มีคุณภาพสืบไป